นี่คือภาพโครงการหน้าบ้าน น่ามอง ลำคลองสวยใส วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างจิตสำนึกของพี่น้องชาวตำบลบางเลน ในการรักษาความสะอาด และกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมในการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อม รวมถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เช่น แหล่งน้ำสาธารณะ ลำคลอง ให้มีความสะอาด เป้าหมายโครงการจำนวน 100 คน โดยมุ่งเน้นไปที่ครัวเรือนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบางเลน นำโดยดร.วรพจน์ พวงแย้ม นายกเทศมนตรีตำบลบางเลน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเลน ผู้ใหญ่บ้าน ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขมูลฐานประจำหมู่ ประธานชุมชนหมู่บ้าน และนี่คือภาพบรรยากาศของงานครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก ดร.วรพจน์ พวงแย้ม นายกเทศมนตรีตำบลบางเลน ขอบคุณครับ